พี่โ <minutes> บเป็นไงครับซีรีส์เรื่องนี้ครับีดีเครับก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกนะครับที่ g ีดีกับเม f l i x ทำร่วมกันแล้วก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมด้วยครับก็ไม่เคยทำซีรีส์รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมากแล้วยิ่งแต่ว่าได้มาทำกับทีมที่ทำภาพยนตร์มาทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นซีรีส์ที่วิธีการทำนี่เหมือนเหมือนหนังเลยครับแล้วยิ่งได้ทีมนักแสดงที่ผมค่อนข้างแบบเป็นทีมที่ดีมทีมสำหรับผมเหมือนกันเป็นคนที่มีความสามารถหลายๆคนมารวมกันก็รู้้กก่าบเป็นนนีีททอยใหุคคไดดั ว่าก่อนจะออกมาแต่ละฉากแต่ละคนก็คือต้องไปแบบไปเรียนรู้แฟลตเตอร์ของตัวเองกันด้วยอันนี้คือทังโย่จัดแจงอะไรให้บ้างคือจริงๆก็มีการเวิร์กช็อปอะครับแต่ว่านักแสดงทุกคนมีอินพุตกับผมเยอะมากแบบว่าอยาคุณไอ้ก็แบบว่ามีโหทำคีโนตไปเลยว่าตัวละครนี้ควรจะทําทรงผมยังไงควรจะมีรอยสักอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแตบบ่ว่าแบบอินพุตเยอะมากคุณนัทก,ก็มีแบบไอเดียมาเสนออะไรอย่างเงี้ยครับด้ด้วยหลายคนแบบว่าค่อนข้างที่จะ แบบพี่อินพุสกับกับเราเยอะแล้วเราก็แบบมาต่อยอดกับบทของเขาที่ทําให้มันมันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเลยนะครับเหตุอะไรเนี่ยเรื่องเรื่องนี้ดูเหมือนจะมีกลิ่นอายความเป็นชัตเตอร์เหมือนแต่ก่อนไม่ใช่เรื่องแปลกๆอะไรกับทงค์านของพี่หงษ์จริงๆแล้วครับตอนก่อนหน้านี้ที่ทำฮอลล์เรอร์ฟิล์มทำหนังผีอะไรเงี้ยมันแบบว่ามันไม่ได้เคยทำทีเลอร์จริงๆเลยอันนี้เหมือนทีเลอร์จริงๆที่แบบว่าไม่ได้แตกตรงที่เป็นแบบเรื่องสยองขวัญเลยมันเป็นเหมือนไฮคอนเซ็ปที่เราวัดอีฟขึ้นมาครับสมมุติถ้ามันมี เครื่องมือหรือมีมือถืออะไรอันนึงเนี่ยที่สามารถลบคนให้หายไปได้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นโดยที่แบบว่าไม่ได้แตะต้องไปในเรื่องแบบว่าเ,เรื่องศักดิ์สิทธิ์เรื่องเอี้ยนอะไรก็ไม่มีเลยครับเป็นเหมือนเป็นเหมือนหนังไฮคอนเซ็ปเป็นเหมือนหนังฟิลเลอร์ที่มีตัวละคร,ะครที่มีความซับซ้อนมีเรื่องดราม่าที่แบบว่าน่าสนใจอะไรกดรดันในพี่บอกว่ามันแบบฉาย190ประเทศทั่วโลกทำยังไงให้มันูกจริตแบบคดูหลายประเทศคือจริงๆแล้ว มันก็เป็นเป็นเรื่องสากลอยู่แล้วครับไอนนเรื่องเรื่องที่ผมทำอันนี้ว่าใ้คอน mm hmm. เซปต์เกี่ยวกับมือถือที่เราคนให้ผมว่าน่าจะเข้าใจกันหมดแล้วก็ mm hmm. ผมว่ามันเป็นมันเป็นโอกาสที่ดีมากกว่า mm hmm. มองในแง่ดีนะครับในการที่แบบว่าคอนเทนต์ไทยได้ไปฉายให้คนดูพร้อมกรรอัน1 9ยประเทศทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยแบบปกติฉายหนังกว่าจะเวียนฉายทั้งโลกนี่มันก็ใช้เวลาอะไรเงี้ยแต่อันนี้แบบว่าคืนเดียวทุกคนได้ดูหมดเลยอะไรเงี mm ้ย hmm. ก็รู้สึกว่าเอออยากติดตามฟีดแบ็กอยากรู้ว่าทุกคนจะคิดยังไงกับซีรีส์ไทยเราเราคาดหวังกัน สร้างปรากฏการณ์ให้คนกลัวโทรศัพท์มือถือไหมฮะต,ตอนตอ,อนนั้นแล้วคนอาจจะกลัวกล้องถ่ายรูปอะไรเงีเ้ยก็ไม่คิดว่าจะให้กลัวมือถือครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมอยากตั้งคําถามกับคนดูมากกว่าว่าถ้าเรามีอุปกรณ์แบบนี้เราจะใช้มันไหมแล้วถ้ามันลบคนจริงๆน่ะมันลบได้จริงเหรอ,อแบบมันยังมันมันจะทําให้ภาพคนที่เราลบไปมันยิ่งชัดขึ้นมาหรือเปล่าล่องรอยของเขาไห้เขาจะหายไปแต่มันยิ่งชัดยิ่ง ตาป็นขึ้นมาหรือเปล่าหรือจริงๆเราไม่สามารถลบใครออกไปได้เล่ยนะครับมันเหมือนอยากตั้งคํงาถามกับคนดูมากกว่าค่ะอมาอักแสดงบ้างคนไหนเู้สึกก่อนอนะ่ะคนแรกเลยเป็นแนววางับเรื่องนี้พุ่มเทต้องไปทําผิวด้วยต้องเพิ่ม,มน้ำหนักด้วยมีค็นครับก,ก,ก็ก็รู้สึกว่าเออเราเราอยากตั้งใจเจอทีมท,ท,ที่ที่ดีแล้วก็แล้วก็ทีมของผมเคนตั้งใจทํางานอยู่แล้วครับแล้วก็แต่พอมาเจอทีมที่มีพลังในการทําสิ่งนี้ด้วยกันที่จะ ขายสู่บนทั้งโลกครับผมรู้สึกว่าเออมันมีพลังที่มากขึ้นกว่าเดินมนะครับก็แล้วก็แพยายามทำให้เต็มที่ครับผมก็มีไปเวิร์กช็อปทำตัวละครแล้วก็สร้างคาแรคเตอร์อย่างที่พี่โอ๋บอกแล้วก็ดีที่พี่โอ,อเป็นผู้กำกับที่เปิดทางให้นักแสดงได้อินพุตเกี่ยวกับการเดี้ยงหลอกตัวละครซึ่งผมก็สนุกมากแล้วก็ขอบคุณพี่โอมากที่ท,ที่ที่ให้สิ่งนี้มากับนักแสดง <c oughs> ก็ในการ <c oughs> ร่วมง,งานกันระหว่างผู้กำกับกับทีมงา้างตัวละครนี่ดีครับแล้วก็นักแสดงทุกคนที่ทำงานด้วยก็รู้สึกว่าแบบเขาเขาากันดีครับเี่วอ่บาโดน เล่นงานแสดงที่มันต้องแบบเปลี่ยนฟิสิกอลเยอะครับยากง่ายในเรื่องนี้ต่างต่างในเรื่องต่างๆคือจริงๆตอนแรกเริ่มคุยกับพี่โอ๋มาไม่ได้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 คุยตัวละครไม่ได้เห็นว่าจะต้องเปลี่ยนอะไรเลยครับคิดว่าจะเป็นตัวเองเล่นอะไรแต่พอเราไปรีเซอร์ลงไปลึกว่าเขาอยู่ที่ฟาร์มเขาอยู่อะไรเนี่ยผมว่ามันก็ความยากมันก็เริ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นครับผมก็มีผมก็ตอนเช้านั้ก็หนักอยู่เหมือนกันครับทางฟ้าบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะกับเรื่องนี้มีอะไรต้องเปลี่ยนแปลงบ้างในในตัว จริงๆนี่ต้องเรียนเพิ่มเยอะค่ะเรื่องการถีนไม้ที่บอกไปแล้วก็มีเรื่องการไปสร้างเอเ็นเมมเบรนรอบๆตัวให้มันได้แบบสภาพแวดล้อมที่มันเหมือนกับตัวละครเพราะว่าเราไม่ไม่เคยเจออย่างนี้ในชีวิตจริงเลยแล้วก็จริงๆเพราะว่าตัวบทมัค่อนข้างยากเพราะมันมีความซับซ้อนค่อนข้างสูง,ง,งแล้วเราเหมือนต้องทําความเข้าใจกับเรื่องทั้งหมดจริงๆมันมีความเป็นไทยคอนเซ็ปต์ด้วยที่บอกแล้วเราเราต้องไปเวิร์กับอะไรที่เราไม่ ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตจริงค่อนข้างเยอะค่ะเราต้องทำการบ้านอ่านเยอะมากแล้วก็คุยกับเพื่อนๆคุยกับนักแสดงแล้วก็เวิร์กช็อปด้วยกันเนี่ยเราก็เหมือนต้องมาเคลียร์กันเยอะมากๆว่าเรามองเห็นงานตัวนี้เป็นยังไงมองเห็นตัวละครเป็นยังไงเพื่อให้มันแบบเข้าใจตรงกันเนเพราะว่าค่อนข้างทำการบ้านเยอะค่ะแต่อย่างว่าอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องสุดท้แต่อย่างว่าก็จะเป็นแบบสร้างแวดล้อ,อ,อต้องขีดน้ำหอมต้องแต่งตัวแบบนี้สร้างสร้างรอบๆตัวให้มันรู้สึกว่าเป็นแบบนี้เนี่ยคุณัเป็นยังไงบ้างคะ เรื่องนี้ต้องเปลี่ยนแปลงคาแรคเตอร์หรือว่าต้องไปลงลึกเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมคะจริงๆผมคิดว่าผมคิดว่าทุกๆตัวละครมันคงมีเฉดที่มันละเอียดลงไปประมันนครับทีนี้ถามว่าเอมเขามีความผิดแปลกไหมเนี่ยผมผมคิดว่าไม่แต่ถามว่ามันเป็นคาแรคเตอร์ที่ผมเคยเคยลงไปแตะเฉดน,นี้นไหมอ่ะก็ไม่เช่นกันคือม,มันใหม่สําหรับผมแต่ผมเชื่อว่าเอมจะเป็นจะเป็นตัวละครที่ทุกคนจับต้องได้นะแล้วก็จะเป็นตัวที่ที่พาไปเจอกับเรื่องราวที่น่าสนใจในเรื่องก็ มันอย่างที่เมื่อกี้พูดเมื่อกี้ไปตอนสัมภาษณ์นะมันเป็นเรื่องการเห็นภาพทั้งหมดด้วยคเส้นความสัมพันธ์แต่ละตัวละครวิธีการที่เราใช้ซึ่งกันรละกันซึ่งอันนี้ก็จะมาจากการทั้งทงที่โอมาฝั่งโปรดักชั่นมาในบทเองแล้วก็เป็นการบ้านจากพวกเรานักนแสดงด้วยมันก็เหมือนเป็นเป็นการแชร์กันแล้วก็หวังว่าไอสิ่งที่เราเจอทางออกร่วมกันเนี่ยมันมน่าจะเป็นคำตอบที่ดีดงงที่สุดได้ร่วมงานกับสองสาวที่แบบว่า หินทั้งคู่เลยยาทั้งคู่เลยเป็นเกบ้างในในตัวเราจริงครับหินทั้งคู่เลยเออเพราะว่าแต่เราคนคืนแสดงนเ่เป็นตัวแทนเ็นยังไงจริงจริง่เก่งเก่งทั้งคู่ครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ฟ้าก็ออกแบบแต่จริงทุกคนตรงนี้ผมว่าเป็นทุกคนพูดเป็นหินทุกคนอะไรล่ะคือจริงๆทุกคนเก่งครับแล้วก็แล้วก็มันโลกของดีลิสที่เราจะได้เจอกันครับมันมันเข้มข้นมากมันทีนี้เวลาเราเจอกันมันก็คือศาสตร์เขาเขา เข้าสู่อารมณ์มันสูงเข้ามานะผมผมสนุกมากครับเหมือนเข้าไปแล้วแบบยิงปืน่กันแล้วก็แยกย้ายกันไปไม่มีใครยอมใจรอ้าแบบบ้างค่ะอาเป็นไงกับกับซีรีส์เรื่อนี้หรือว่าต้องต้องไปศึกษาข้อมูลด้วยคุณแม่เป็นอาสาเมอในเรื่องใช่จริงๆเป็นคาแรคเตอร์เป็นคาแรคเตอร์ใหม่ที่อยากให้ทุกคนได้สัมผัสกับ <ๆ S 3> <ๆ S 2> ตัวครออในซีรเรื่องนี้มากเพราะว่า มันก็ไม่ง่ายเหมือนกันในการที่เรามีครอบครัวคนในครอบครัวที่เป็นอังไซเมอร์อะไรเงี้ยเพราะว่ามันกระทบกับการใช้ชีวิตกับความแข็งแรงทางความคิดของตัวละครค่อนข้างเยอะมากๆแล้วแบบการว่ามีแค่คนแม่ที่เป็นอังไซเมอร์กับคนรักก็คือเองก็คือพี่หนักใช่ไหมคะไปไหนัะอ๋อทนี่หินที่หิด้ไม่ได้่อซึ่งก็ มันทําให้เกิดความเชื่อบางอย่างเกิดขึ้นกับคนคนหนึ่งหมายถึงว่าเหมือนพอพอเรากลายเป็นคนที่ไม่มีไฟอ้ะเลยแบบมันนําพาไปสู่หลายๆเรื่องเหมือนกันบไปเบีบกับผู้ชายคนนี้แทนฉันใจร้ายเหลือเกินเนาะหลบทำไมเนี่ย เกียวมันบ้างกันไงขอโทษไปต่อเลยก็น่าจะเป็นเรื่องที่เครียดพอสมควรสำหรับรเราเพราะแบบว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เครียดค่ะแต่เป็นเรื่องที่ใช้ความรู้สึกเป็นตัวละครที่ใช้ความรู้สึกเยอะจะไม่ได้อยู่ที่หัวและเราเราเป็นช่างภาพสายลุยเหมือนมันใช้ใจในการถ่ายรูปมันใช้ใจในการทําอะไรหลายอย่างมากขึ้นเลยเนี่ยอืมน่ะผูหนี้บ้างค่ะคนเจ้านายครับเราเราคนขยับเข้าไปไหมขยับได้รอ เป็นเรียนมั้งคู่ของเราอยู่ในเรียนอย่างล้วนเนาะชาเลีนก่อนเอย่าเป็นที่นั้นได้ไม่เดือดรึไม่เดือดรึชาก็ขาก็ไปครั้งแรกที่ร่วมงานกับ Netflix กับ Gdh ค่ะแล้วก็นักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนใหม่หมดเลยสำหรับชาก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากมากจริงๆค่ะคำถามคืออะไรกนารเรื่อง่รนี้ไม่งช่ปะต้องต้องเพิ่มเติมเนีเพราะว่า ก่อนอื่นคือผมต้องดูก่อนว่าแบบมันมันเป็นตีมยังไงคือตอนมารับแล้วผมรู้สึกว่าพอดูถึงแคสและร่วมกับและทีมงานข้างหลังั้งหลายผมคิดว่าตีมตีม,มคือทุกคนตั้งใจและมีเป้าหมายเดียวกันมากคืออยากทำมันดีสุดไปเลยนะฮะแล้วเราก็พอมาเล่นกันพอมาเวิร์กช็อปพอผมได้ยกยกหูเขเยียพี่โอ๋อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเออทุกอย่างมพความละลือ เดี๋ยวเาเนี่ยแหละก็เหมือนต้องไปทําความเข้าใจบทว่าเออไอไอเด็กคนนี้โต้งปมปมปมมันเป็นยังไงที่บ้านความรู้สึกเศร้ามันเป็นเศร้าแบบไหนเหยาแบบไหนแล้วก็ความรู้สึกที่จะเชื่อมไปหาคนหลายๆคนได้จาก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 การที่เป็นเด็กที่อยู่คนเดียวมากๆเลยนะฮะการการการเหมือนพอไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งหรือการเจอคาแรคเตอร์ต่างๆมันก็ได้รีแอคที่ต่างกไปแล้วผมคิดว่าตรงนี้น่าน่าสนใจแลนสนุกมากๆสำหรับผมในเรื่องนี้นะ ว่าก่อนก่อนจะมาทําก็ต้องแบบคุยกันผ่านโทรศัพท์มันก็ทำให้จะพางใจเนาะยมันมันมีวิธีปรับจูนกันอย่างเดียวว่าจับกับงานเราได้เวิร์กช็อปกันได้เวิร์กช็อปเหมือนผมกลับมาเวิร์กช็อปสักสักสองสาครั้งอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วแล้วเข้าหน้ากล้องด้วยที่เหลือคือเหมือนเป็นศิลป์ชั้นยานหน้ากล้องแล้วตัวไอตัวละครรู้สึกยังไงนะตอนนั้นที่มีอยู่พี่โอ๋ก็ได้ให้ริสต์มาแสดงมากๆอย่างเงี้ยบางทีที่ๆพูดกันไปเมื่อกี้ก็เหมือนอะแดปอะแดปกันไปแล้วมันเลยรู้สึกว่า ทุกคนได้ปล่อยหมกแม็กแล้วจริงๆาาตัวชัยก็ชัยก็กินกล้าึงกันนเลยถ้ะเบิดอารมณ์อยู่บ่อยๆก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นค่ะอาจจะม,มีมีทั้งสองด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นอีกคาแรคเตอร์หนึ่งที่ใหม่มากๆแล้วก็ส่วนตัวชาสวนมากทุกคนจะเห็นชายนละครมากกว่านี่ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกค่ะก็เลย แล้วทุกคนอาจจะเห็นฉันตั้งแต่เด็กด้วยอะไรอย่างนี้ยใช่ไหมเนาะใส่สีแดงด้วยวันนี้ก็ทุกคนอาจจะเห็นยืนด่าที่ตลาดยืนด่าที่ตลาดมากกว่าก็นี่ก็ไม่ได้ด่าเท่าไหร่แต่จะเปลี่ยนเป็นถือถือถือแทนดูชอบใจนะคะชอบหนูมากเลยก็อันนี้จะเป็นอีกคาแรคเตอร์หนึ่งไม่ไม่อยู่ในตลาดแล้วค่ะไ่อย่ท อ่ะทำวิโอดีกว่า,าเอาฝากเลยนะสำหรับซีเรียงนี้แปดตอนของทีไ่ได้รับชมอะไนกับก็อยากฝากซีรีส์ดีลีฟนะครับทั้ง8ตอนแปดเอพิโซดน,นะครับวันที่28ิมิถุานายนครับวันพุธเรื่อะถึงน,นะครับ1 9อาประเทศทั่วโลกครับก็ฝากติดตามด้วยครับผมโอเคขอบคุณครับ 对，对，对。